สวัสดีค่ะ น้องแอ๋วคนอีสานค่ะ มื้อนี้น้องแอ๋วก็จะมาเฮ็ดน้ำหมักขี้วัวไว้ใช้ประโยชน์เนาะค่ะ น้องแอ๋วจะเฮ็ดไว้ใช้รดพืชผักสวนครัวเนาะค่ะ ก็มาเบิ่งวิธีทำเลยเนาะค่ะ น้องแอ๋วจะเฮ็ดไว้ให้ยายเพิ่นใช้รดผักเนาะค่ะ น้องแอ๋วก็ได้เตรียมถุงผ้าเนาะค่ะ ไว้ตะกอกขี้งัวใส่ค่ะ นี่ละค่ะถุงผ้าน้องแอ๋วเตรียมไว้กอกขี้งัวใส่เนาะค่ะ ขี้งัวน้องแอ๋วก็ไปเอามาจากคอกเมื่อนั่นละค่ะ หยิบใส่มันซ่าเนาะค่ะ กลัวมันจะเต็ม จับเทเลยค่ะ แค่นี้ก็พอละค่ะ เดี๋ยวกะมัดปากเนาะค่ะ ก็สิเอา ขี้งัวนี่ไปไว้ในโอ่งแล้วก็สิเปิดน้ำใส่เนาะค่ะ เอาขี้งัวมาไว้ในโอ่งนี่แหละค่ะ เดี๋ยวก็สิเปิดน้ำใส่เนาะค่ะ เปิดน้ำก็สิเปิดใส่ให้ท่วมขี้งัวเนาะค่ะ น้ำท่วมขี้งัวแค่นี้ก็พอแล้วเนาะค่ะ น้องแอ๋วก็บ่ได้เฮ็ดหลายค่ะเฮ็ดแค่พอใส่เนาะค่ะ เดี๋ยวก็จะมักทิ้งไว้ หมดคืนเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาเบิ่งค่ะ ให้น้ำขี้งัวมันออกเนาะค่ะ ก็ปิดฝาไว้ค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจังมาเบิ่งค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะค่ะ ว่าน้ำหมักขี้งัวนี่มันออกไปเนาะค่ะ อ้าวนี่ละค่ะ ขี้ขี้งัวมันออกค่ะ เลยน้ำหมักสูตรเข้มข้นละค่ะ น้ำก็จะเป็นสี ดำๆออกน้ำตาลน้ำตาลค่ะ ค่ะ เบิ่งกันเนาะค่ะ เข้มข้นเลยค่ะ ค่ะ เข้มข้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เข้มข้นค่ะ ก็เอาน้ำหมักขี้งัวนี่เนาะค่ะ ผสม น้ำแล้วก็ฉีด รดพืชผักสวนครัวเราได้เลยเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าจะเอาไปฉีดพ่นทางใบก็ เอาผ้ามากรองก่อนเนาะค่ะ มันจังบ่มีฝุ่นตะกอนค่ะ หัวฉีดเฮามันจังบ่อุดตันเนาะค่ะ สำหรับคลิปน้ำหมักขี้งัวก็จบเพียงแค่นี้เนาะค่ะ เอาไว้พ้อกันในคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ